เฮ้ย คนยิ่งอารมณ์เสียอยู่ยังมากวน ที่สักเปี้ยงดีไหมเนี่ย โน่โน่เป็นไรพวก เครียดนะสิ จะซื้อของเล่นทั้งที แพงก็แพงได้แต่ของมีตำหนิทั้งนั้นเลย บริการก็แย่ส่งก็ช้า ล่าสุดเนี่ยยังโกงอีก เฮ้ย เดือด ไม่ไหวแล้ว ทำไมไม่ไป Toytown ล่ะพวก มีของให้เลือกมากมาย เพจของเล่นราคาถูกสุดแสนจะ friendly บริการดีประทับใจ อยากได้อะไรเดี๋ยวพ่อค้าจัดให้ แถมยังรับฝากบิดด้วยนะ ฮะ มีอย่างนี้ด้วยอ่ะเนี่ยโหไม่รู้มาก่อนเลย ใช่ คลิกเข้าไปเลยที่ Facebook slash Toytown ได้ ต้องกลับไปจัดแล้วเฮ้ย ใจเย็นพวก วันนี้รอดตัวไปนะสไปเดอร์แมน อุ้ย โอ้ โอ้ ไปละ
สวัสดีครับ Tuktoon Review นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากห่างหายกันไปก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่กันก่อนนะครับ นี่ก็หลังปีใหม่แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว Marvel Legends เช่นเดิม และนี่ก็เป็น Sentry นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Sentry เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็น Sentry นะครับ ในส่วนของหัวเนี่ยปั้นออกมาดี ผมก็ดีทำสวย แต่ว่าเวลาจะเงยหน้าเนี่ยมันติดผม แล้วก็ผ้าคลุมก็ทำสวยแต่ว่าน่าเกลียดไปหน่อย คือทำเป็นแง่งอย่างเงี้ย แง่งติด แค่เนี้ย ดูดิ เนี่ยเห็นไหม ทำแค่เนี้ย คือความช่วยของ Hasbro ตรงเนี้ยแหละขอติดติหน่อยเลยว่ามันน่าเกลียดมากนะครับ เข็มขัดก็สวย เข็มขัดทำออกมาดีแกะได้ด้วยนะ แต่ขอไม่แกะให้ดูแล้วกัน นี่ ลายกล้ามเนื้ออะไรก็โอเคครับ body เดียวกับเอ่อ Hyperion นะฮะ หรือพวก Radioactive Man Body เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ของ Hasbro ครับ เนี่ย มือข้างนี้กำหมัดอีกข้างหนึ่ง เป็นมือแบบเอาไว้จับของอะแทนที่จะทำกำหมัดมาเหมือนกันก็ไม่ทำ ส่วนกล้ามเนื้อขาอะไรก็ทำออกมาดีนะครับ บูทโดยรวมก็โอเคอะครับ ในส่วนของของแถมนะครับ Sentry จะมากับ buff แขนของโอดินนะฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะ เป็น original จะเป็นสีเงินเงินอย่างนี้ แต่ว่าตัวของผมอะมัน custom แล้วก็จะเป็นสีทองอย่างนี้เห็นไหม แต่นี่คือ Original นะครับ เราต้องบอกก่อนว่า Sentry เนี่ยมี Running Change อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือไอ้นี่ Machine Man เนี่ย เป็น Running Change ของ Sentry นะครับ Buff ก็จะมาในลักษณะเดียวกันคือเป็นแขน แต่เป็นแขนของ King Thor นั่นเอง แขนของ King Thor ก็คือข้างขวาเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าซ้ายจะเป็นแขนของ Destroyer นะครับ ไปหาอ่านเอาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ใน Thor the God of Thunder นะครับ จะมีบอกไว้ นี่ก็เป็นส่วนกล่องของตัวสินค้านะครับ นี่ก็เป็น Build a Figure Odin แล้วก็มีหัวของ King Thor มา ใครที่เก็บก็น่าจะรู้ว่ามันจะมีส่วนต่างกับส่วนเหมือนนะฮะ นี่ใน wave ก็ประกอบด้วย Iron Fist นะครับ Machine Man ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าแขนมาคนละข้าง Sentry นี่มากับแขนเหมือนกัน Hawkeye นะฮะ Thor Captain Marvel Carol Danvers นะครับ แล้วก็ Scarlet Witch นั่นเอง ส่วนราคากล่องนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้ Toys R Us ทุกสาขานะครับ มีกิจกรรมเซลล์ของส่งท้ายปีนะฮะ ซึ่งผมไปมาเนี่ย มันมี สาม wave ด้วยกันคือ wave All Father เนี่ย Odin เอ่อ Hulkbuster แล้วก็ wave Thanos บางตัวนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เห็นเหลือของ Thanos นี่ก็จะมีแต่ Hellcat เนี่ยแหละ เหลือเยอะสุด ส่วนถ้าเป็น wave เนี่ย Hawkeye จะเยอะที่สุด รองมาก็ Sentry นะครับ รองมาก็ Machine Man อันนี้คือสาขาที่ผมไปนะครับ Z P E L Future Park รังสิตนะฮะ ข้างๆก็เป็นนี่ Machine Man นี่ก็เป็น Sentry นะฮะ ก็นี่ตรงนี้อ่านอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาแปะราคาก็จะอยู่ขอเอียงหน่อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ลดแล้วก็จะเหลือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับสำหรับ articulation หรือจุดขยับนะครับ ก็คงจะเดาได้ว่า body นี้จะขยับยังไงนะฮะ เป็นเบสิกมากคือหัวหมุนได้ก้มได้นะครับ แต่เงยไม่ได้อย่างที่บอกว่าติดผม แขนหมุนได้กางได้นะครับ bicep หมุนได้ ศอกเป็น double joint นะฮะ ข้อมือหมุนได้ ขึ้นลงได้นะฮะ นี่ก็พับได้ไม่ติดเข็มขัดอะไรทั้งสิ้น ในส่วนของหน้าท้องเอวหมุนได้นะครับ นี่เอวหมุนได้ ขากางได้นะครับ ประมาณนี้กว้างอยู่ เตะมาข้างหน้าได้ ไปข้างหลังไม่ได้เพราะติดก้น หมุนได้นะครับ ต้นขา เข่าเป็น double joint แบบนี้นะฮะ นี่ก็รองเท้าตรงบูทหมุนได้ เท้าขยับได้นะครับ ไปหน้าหลัง แล้วก็มี ankle rocker แจ่มมาก แล้วนี่ก็เป็น size comparison หรือการเทียบขนาดนะครับ วันนี้ขออนุญาตเอาตัว Machine Man มาเทียบแล้วกัน มันก็เป็น Bulky Cap Mold เหมือนกัน แล้วก็มันอยู่ใกล้มือดีครับ นี่ขนาดอย่างที่เรารู้ก็จะประมาณนี้ครับ เพราะนี่เป็นโม เอ็กซ์ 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 แอล ของเขา ส่วนนี้เป็นไซส์ L ของ Hasbro เนี่ยครับ จะประมาณนี้ ในส่วนของลำตัวนะครับ ก็ดูหนากว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่ามันเป็นโมแบบโมตัวใหญ่อะ Sabretooth Radioactive Man Tiger Shark อะไรที่รีวิวไปนะฮะ หรือจะเทียบกับนี่ Odin Build Figure นะครับ โอ้โห ใหญ่ไปหน่อย Odin Build Figure ก็ตัวประมาณนี้นะครับ นี่เทียบกัน โอดินใหญ่ที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Sentry จาก Wave Odin ของ Marvel Legends นั่นเองนะฮะ ก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะก็ถือว่ามันโอเคครับ แต่ไม่โอเคคือผ้าคลุมเนี่ยแหละ น่าเกลียด แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ตอนนี้ราคากำลังเซลล์อยู่นะ รีบจับจองเป็นเจ้าของกัน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะหยุดเซลล์วันไหน อันนี้ไม่รู้จริงๆ ครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Tuktoon Marvel แล้วก็ Toytown ด้วยครับ สองผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงก็ฝากติดตามทางช่องไว้ด้วย ฝากกดไลค์หรือ Subscribe เอาไว้รับชมคลิปวิดีโอของเรานะฮะ การรีวิวของเล่น Marvel เนี่ย เอ่อ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็กล่าวสวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ